สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ สวัสดี ใส่ไฟซอยจักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่ใส่ไฟมืดตื้อๆเลยจ้ะ อันนี้ทันได้สุกไปนี่พี่น้อง พามาเบิ่งหมากแม็ก แบก หมากแม็กว่าซั่น โอ้ย แบล็คเบอร์รี่ หมากแบล็คเบอร์รี่ข่อยเนี่ย เนี่ย มันทันได้สุกไปซ้ำเนี่ย ต้องท่าให้ดำๆกว่านี้ก่อนบ่ หรือจั่งใด บ่รู้คือกันนะพี่น้องนี่ มีพวงเดียวนี่ล่ะ เป็นพวงเดียวนี่พอได้แยงยังวะ อันนี้บ่สมบูรณ์แห้งตายไปแล้ว เนี่ย มีสมบูรณ์อยู่ส่ำนี่ล่ะนี่ เนี่ย ทันได้สุกไป คือต้องท่าให้เพิ่นดำๆกว่านี้ก่อนบ่ หน่วยนี้งามขนาดเลยนี่ โอ้ย เบิดต้นมีอยู่พวงเดียว เนี่ย พวงเดียวโคโล แยงเช้าแยงแลง แยงไปแยงมา มื้อใดบ่ขี้ขโมยสิมาลักกินยังวะ <laughs> มื้อนี้อากาศดี อากาศดีแจ่มใส มาถามหมู่เจ้าซื่อดอกว่ามันทันได้สุกไปส่ำเนี่ย คือสิบ่ทันได้สุกดอกเนาะ แม่นบ่ เม่นบอกข้อยแหน่ ข้อยบ่ฮู้จัก ข้อยบ่เคยปลูกแบล็คเบอร์รี่จักเทื่อ บ่เคยเก็บ บ่เคยกิน บ่เคยเห็นนี่ล่ะ เกิดมาเพิ่งก็หัวก็เห็นนี่ล่ะ บอกข้อยแหน่เด้อ ว่าส่ำใดมันจั่งสิสุก ส่ำใดมันจั่งกินได้ ซิมได้ ไปแล้ว โดนแล้ว พามาเบิ่งแบล็คเบอร์รี่ซื่อๆ